เผชิญหน้ามีหวั่น ชิโมมาชิ กำปั้นญี่ปุ่นพูดถึง แก่นนคร ก่อนขึ้นสังเวียนดวลหมัด ศึกกำปั้นโลกเลมิโนบ็อกซิ่งฟีนิกซ์แบทเทิล134 ระหว่างโทชิกิ ชิโมมาชิ รองอันดับ 3 ในรุ่นเฟเธอร์เวทองค์กรมวยโลก WBO พบกับแก่นนครเรือไวกิ้งกำปั้นจอมเก๋าชาวไทยวัย 34 ปีที่สังเวียนเอดิออนอารีนา โอซาก้าในวันอังคารที่ 29 เมษายน นี้ โดยคู่นี้ถือเป็นคู่เอกของรายการแข่งขันกันในแบบกำหนด 10 ยกรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 56.3 กิโลกรัม ซึ่งกำปั้นทั้งคู่ชั่งน้ำหนักผ่านฉลุยเบากว่าเกณฑ์เหมือนกันที่ 56.1 กิโลกรัม ภายหลังการชั่งน้ำหนักโทชิกิ ชิโมมาชิ ที่ได้เผชิญหน้ากับกำปั้นชาวไทยได้เผยกับสื่อว่าเขาเป็นคนที่ดูท่าทางใจดี แต่มีบางสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกร่างกายของเขาแกร่งมาก และดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังกำปั้นที่หนัก ดังนั้นผมจะขอสู้ด้วยวิธีที่ไม่ทำให้ตัวเองต้องเสี่ยง ผมจะไม่เข้าไปในระยะหมัดของเขาอย่างแน่นอน นักชกเจ้าถิ่นวัย 28 ปี เปิดใจ สำหรับแก่นนครเรือไวกิ้งหรือชื่อจริงอารันดีแป้นเคยเดินทางไปชกที่ญี่ปุ่น 2 ครั้ง โดยไฟท์ที่เป็นที่จดจำคือการยืนสู้กับนาโอยะอิโนเอะแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นในการชิงแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท 2 สถาบัน WBA Super และ IBF เมื่อปี 2021 แต่สุดท้ายเป็นฝ่ายแพ้ TKO ในยกที่ 8